อ่ะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์แผนการเทรดในตลาดวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม เดือน หก ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็ต้องบอกได้เลยว่าวันนี้นะครับสดๆร้อนๆเลยเนาะว่าสหรัฐนะครับมีการทิ้งระเบิดที่อิหร่าน นะครับ นั่นแสดงว่ามีโอกาสแนวโน้มเนาะที่วันจันทร์ตลาดเปิดมามีโอกาสขึ้น แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ใน part ของที่ว่าอาจจะโดนหลอกได้ โอเคไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แผนเทรดในเชิงเทคนิคกันเลยดีกว่านะครับ มาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้คือแผนเมื่อวัน วันศุกร์วันสัปดาห์ที่แล้วเนาะก็โอเค หลุดโซนก็ลงจริงนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็คือง่ายๆเนี่ย ถ้าดูจาก pattern เนี่ย ถ้าพูดตรงๆนะครับว่ามีโอกาสขึ้นต่อเลยนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อเลย ก็นั่นแสดงว่า เป้าแรกนะครับของกราฟเนาะ ถ้าจะขึ้นนะครับ น่าจะขึ้นไปถึงตรงนี้ อ่า นะครับ หรือ ย่อ และขึ้นได้นะครับ นะ อาจจะย่อเพื่อขึ้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ดูดีๆก่อน แต่ถ้าเรียกได้ว่ามีการยืนเหนือ แถวๆนี้นะครับ ผมว่าโอ้โหยาวบอกเลยนะครับ ขึ้นต่อแน่นะครับ ขึ้นต่อแน่ๆนะครับ แต่ถ้าหลุดตรงนี้มาเนี่ย คุณต้อง sell นะ คุณต้อง sell นะครับ คุณต้อง sell เลย เนาะ นะครับ แป๊บหนึ่งนะ แผนนะดูประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าดูจากระยะเนี่ย ดูจากระยะนะครับ ผมขออนุญาตไปดู เอช สี่ ก่อน เอช สี่ ถ้าดูจากเป้านะครับ อ่า อ่า เด้งได้แล้ว จริงๆ มัน มันอยู่ในจุดที่สามารถเด้งได้แล้วนะครับ ตามฟิโบนะ เด้งได้แล้ว นั่นแสดงว่าถ้า ที พี จริงๆเนี่ย ผมว่ามีโอกาสได้เห็นไฮนะครับ ที่แถวๆนี้ เนาะ อ่า แถวๆนี้เลย นะครับ ลองดู สองเป้า นะครับ สองเป้าเลย นะครับ ก็คือมีโอกาส break high นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีเนาะ ดูให้ดีนะครับ จังหวะ break high เนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ ประมาณนี้คือคือพูดตรงๆว่าวันจันทร์มอง buy ไว้ก่อน โอเคไหมมองแผน buy ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ถ้าย่อก็หาจุดรับดีๆนะครับ แต่หลุดตรงนี้ผมว่าถ้าหลุดก็ก็ได้นะครับ ถ้าหลุดก็มารับแถวๆนี้ได้ นะครับ หลุดมารับแถวๆนี้ได้นะครับเนี่ยถ้าหลุดจริงๆเนี่ยพอดูจากเป้าแล้วเนี่ยแป๊บนึงนะผมขออนุญาตยืดออกไปก่อน เนาะ ถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าเข้า buy นะครับ สถานะ long นะ ที พี ตรงนี้สบายๆเลย จริงๆนะครับ อืม ได้ แต่ว่าถ้ารอรอมาแถวนี้ได้นะ แต่ถ้าแถวเนี้ยมาจุ่มเนี่ยเข้าเลย ถ้าแถวเนี้ยจุ่มแถวเนี้ยพิจารณาเข้าได้นะครับเนี่ยน่าสนใจจริงๆ เพราะว่าติด demand zone ชุดใหญ่นะครับเนี่ยถ้าจุดแถวนี้พิจารณาได้นะครับ ถ้าแถวๆนี้นะพิจารณาได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปเลย follow ไปเลยเนาะแต่ว่าถ้าจะ firm จริงๆเนี่ยรอยืนเหนือแถวๆนี้ก็ได้ สามสี่ศูนย์ศูนย์ ก็ได้นะครับ ถ้ารอยืนเหนือแถวเนี้ยมีโอกาสบินสูงก็คือถ้าเป้าแรกมา ที พี แถวๆนี้ก็ได้เนี่ยมัน สี่พัน จุด ผมว่าอิ่มนะเนี่ยถ้าเป้าแรกแถวๆนี้ สี่พัน จุดนี่ผมว่าใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็แต่ว่าถ้าย่อรอย่อลงมาเนี่ยมีโอกาสสูงที่จะได้จุดที่ดีแล้วก็ เอส แอล ไม่ไกล แต่ถ้าหลุดราคาเนี่ยผมแนะนำเนาะถ้าหลุดจริงๆนะครับ เอาเป็นว่าหลุดแถวๆประมาณ สามสามสี่ศูนย์ ถ้าหลุด สามสามสี่ศูนย์ sell ได้เลย แล้วก็มา ที พี แถวประมาณ สาม สามสองเก้าศูนย์ หรือ สามสามศูนย์ศูนย์ ได้นะครับ ที พี ประมาณ สามถึงสี่พัน จุดได้เลยนะครับ เอาจริงแผนประมาณนี้นะครับ ลองดูเป้าดูนะ ผมว่าถ้าขึ้นขึ้นไหลยาว อันนี้เป็นโอกาสละกันที่ถ้าขึ้นไปเลยเนี่ย อาจจะได้เห็น all time high นะครับ เพราะว่าข่าวสงครามมาแล้ว เอาจริงๆผมไม่ได้ยินดีกับข่าวสงครามหรอกนะครับ เพราะว่ามันเกิดการสูญเสียนะครับ แต่ว่าอาชีพเทรดเดอร์อย่างเราอะสามารถทำกำไรได้ทุกสภาวะตลาด จะขึ้นก็ทำกำไรได้ จะลงก็ทำกำไรได้นะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดละกันนะครับ ในส่วนของภาวะสงครามเนาะ สงครามเนี่ยผมไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ แต่ว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ถ้าเรารู้สึกว่าเป็นจังหวะที่เราสามารถแบบทำเงินได้ก็ทำนะครับ โอเคไหม แผนประมาณนี้นะครับ แผนง่ายๆ ระมัดระวังให้ดีนะครับ วันจันทร์ถ้ารู้สึกกลัวในเรื่องของ volume พักเทรดก่อนได้นะครับอมรอดูสักช่วงเย็นๆ ช่วงบ่ายช่วงอะไรก็ได้เนาะนะครับ เพราะว่าน่าจะผันผวนพอสมควรเลยนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเห็นก็ว่าบินนะครับ มันยังลงเลยนะครับ แล้วเป็นภาวะตลาดแบบโอ้โห high volatility นะครับ ขึ้นขึ้นลงลงสุดท้ายซึมซึมซึมลงติดโซนเด้งนะครับ อันนี้ก็มีโอกาสเด้งต่อสูงมากนะครับมีโอกาสเด้งต่อสูงมากนะครับ ถ้าดูที่ time frame เล็กเนี่ย เห็นไหม ถ้าดูที่ time frame เล็กนะครับ ถ้าดูที่ time frame เล็กนะ อาจจะเป็นโมเมนต์แบบนี้ได้เลยนะครับ เนี่ยขึ้นมาปุ๊บ เนี่ย sideway ปุ๊บบินได้นะครับ อะไรก็ได้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ขึ้นเพราะราคานี้เลยจะย่อลงมาก่อนเซตหนึ่งแล้วขึ้นนะครับอืมแต่ถ้าหลุดตรงนี้ต้อง sell นะ พยายามมองว่าเป็นหลาย ๆ แผนนะครับสำหรับแผนวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็นำพิจารณาเทรดได้เลยนะครับ ก็สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่มมาเทรดด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นการบอกจุดเข้าอย่างละเอียดยิ่งกว่านี้อีกนะครับ ก็ถ้าหากสนใจจริงๆเนี่ยผมก็ทิ้งช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ ก็สามารถมากดไลค์กด Subscribe ช่องผมได้ แล้วก็ทักมาที่เพจผมได้เลยนะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้ก็ประมาณนี้ ก็มีสตินะครับในการเทรด เอ็ม เอ็ม นะครับ Money Management นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Maximum Money นะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ไว้เจอกันวันอังคารนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ขอให้เป็นวันที่ดีนะ